สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สดๆ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านไผ่ขลาตำบลไผ่ขลา
เอาอันนี้นั่นแบบมันละลายแล้ว
นะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัด สุรินทร์นะครับ ตอนนี้หลวงพ่อกำลังอีสงน้ำด้วยพี่น้องครับนี่
ตัดผม
<laughs> ตีเด็ดหลวงพ่อเนี่ยมาว่าเป็นหลวงพ่อขึ้นมาอยู่นี่ตลอด
กำลังสิตัดผม
โอ้สุดยอดเลยนะครับพอการใช้ก็มาแล้วพอจูเมนุษย์ก็มาแล้วนะครับ นอนหนักก็ตื่นพี่น้อง
สามสี่มัดว่าซั่น
เออเอาจักมันอย่างนี้นั่นไปทำกับข้าว พี่เบิ้มเอาคุณเจเขาลืมไปเขาตื่นเจไป
จ้ะไก่วัดบ่บ้านอ่าเอาอะไอคิวอยู่กับยาย
โอ้อยู่บ้านยังไงอ้าวดีครับ <laughs> อยู่ไกลบ่เนี่ยอา
โอ้ยอยู่เพิ่งไกลนี่เลยสาน้ำมาเนี่ย
โอ้ครับ
ว่างบ่ล่ะ
บ่ทันได้ว่างดอกคันแต่นี่ไปหาครับนอกจากเขาแสดงแล้ว
เอ
เจ้านี่เบิ่งเขา
อบ่ว่างกับดูนั่นล่ะ
ครับครับ
ว่าสิพาไอ้คิวเอาข้าวต้มไปหาให้อยู่เดี๋ยวอาบน้ำก่อน
ครับ
ซื้อข้าวต้มมัดไว้
จ้า
ครับ
จ้า
โอ้ยไปหาเฉลียวจังหวัดก่อน
ทำอะไรร้อนไหมเปลี่ยนชุดไหมเดี๋ยวค่อยมาเอาชุดไปเปลี่ยนนะ เดี๋ยวพี่
บ้านแฟนไอบีมาครับเอาไอคิวไปเด่นเสร็จแล้ว
เจ้าก็ได้หมูมาขัวสู่ทีมงานกิน
โอ้อันอันไทยวนบอกมาฝากอ่ะ อืม เห็นแล้วบอกให้ฟังอยู่เมื่อคืนนี่ โอ้เพิ่นมาตั้งมาสิบกว่าคนเนาะสิ
โอ้ ย
ตนเพิ่น
เสี่ยนนท์เบิ่งแน่นั่นน่ะสิหาไปผู้ใดคักแน่เด็ด
อุ้ยอีกละลูก
โอ้ลูกไผ่
พ่อ ลูกไผ่
ใช่ ลูกไผ่ก็หาให้ย่าไง
เออก็ทุ่มทุ่มเลย
ย่า น้องเติ้ลไง ใช่ไหมย่า
อืมน้องเติ้นน้องเติ้น
ทุ่มลูกไผ่ยังมาเถ่าแท้พี่
ใช่ไหมย่า
ลูกไผ่เนี่ยเฒ่าเถอะ
มาจุบย่าก่อน
ไม่ได้
สิได้น้ำ
กินยากที่ได้เลี้ยงลูกไผ่
สิน้ำปัวลูกไฟว่าติ
เออ
เอา
กินยากที่ได้เลี้ยงลูกไผ่
เอาไปว่าจะได้แต่รับขวัญลูกไผ่กับสือวิวแช่ก่อนเด้อ
แต่ว่า
สิวิแช่ทาติ
เหรอ
เออ
แต่ว่าเอาอยู่
เขาเปลี่ยนกันนั่งเนาะปูเนาะ
เออ
เออเปลี่ยนกันนั่งกับปูไง ปูก็ไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้ว
เอาอยู่ใช่แล้วโอนสวนทุเรียนให้ก่อนจะค่อยหยิบ
โอนโอนให้อยู่
เออ
เมื่อวานเนี่ยข่อยสองคนเนาะได้ยี่สิบกว่าคลิปตั้งแต่เฮ็ดช่อง
บัวแล้ว
YouTube มากับมีเมื่อวานนี่แหละยังแพ้เราผู้เดียวสี่สิบคลิปมันเนาะบาด
แต่แล้วเราก็นั่งจักเทียน้อยใหญ่ไล่เนาะ
เออ
หาหน้าที่ลง หาหน้าที่ลงเลย
เออ เออเน็ตก็
นี่ดิ
เบิดประเทศไทยเนี่ยก็ว่าบ่เกินอยู่บ้านของอิงดอกเน็ตก็ได้จวดจนว่าตั้ง
แมน กำลังกำลังแตะแล้วแล้วไหม
เออ หัวคอฮอดเอิ่นเขียนบ่ทัน
แล้วปาน ปานเสียนุ่นเลยปะ
เออ
แล้วเร็ว
เออ <laughs> อะปีดอะปีดไปไปไปหาเฉลียว
แผ่นิกี่ได้เฮา
เออ
กี่มันยางมาสั่นเลย
เออ
แผ่นิกี่ได้ ขอบคุณยอดดูสองวันสองล้านวิวนะครับ
ปาดมื้อนี้คืนนี้เราบ่ล้านวิวล้านเท่าใด
ล้านนี่
ซ้ำๆเก่าอันบ่
เดี๋ยวมาเบิ่งสร้าง
อยู่ไส
สร้างมารถพี่
เอา อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิกกี้นิกกี้
สร้างสร้างสร้าง
โอ้
เขียนคิวปัดแก้มบ่
โอ้ยบ่ได้เบิ่งดอกเลย
ขาพอ
คนขี่สากขึ้นรถ
เอาพี่เอาพี่
โอ้เลยไม่ได้เตะตื่นสั่ง
สร้าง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 มารถคันนี้เร็ว
โอ้ยคิดฮอดอุ๋งอิ๋งเนาะ
มารถตู้คันนี้เร็วมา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 นี่มามา
ฮะมันแคปบอกอันนี้เร็ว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 
เอาซื้อยังให้เพื่อนนี่
ฮะ
ฮะ
คือเดี๋ยวผมยังไม่เห็นซื้อครับไม่แต่อ่อยอยู่คนละ
บอกเขา
กิ้วดูช้าง มีช้างด้วย
ครับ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 
มีช้างด้วย
นะเอาอ้อยมาให้เพื่อนป้อน
ครับ
เอาเอาเอาให้ตังค์ให้ตังค์ให้ตังค์
นะนะเดี๋ยวบนบนสูงสวัสดีครับก่อนเร็ว
เอ
เออ
อ
เอามามามา
เราจอดหน้ารถเจ้าแหมไอ้การใช้
เอา
เอาเอาก่อนเลยครับเอาไทยให้แน่
เราจอดหน้ารถเจ้าอ่ะ
เอาเอา
เอามาไทยให้แน่
เอาเดี๋ยวพี่หยิบเอาดีๆก็ไหมล่ะเออ
ดี
จำให้แล้วเนี่ย
มาเอานี่
พี่นนท์
ฮะ
โอ้เออ
ถ่ายถ่ายดีๆนะ
ครับดี
พอแล้วจับแล้ว
ถือดีๆถือโอ้
เสียงด้วย
เออ
เออ
อะไรมานี่หน่อยเอามานี่ถุงเงินขอให้เงินแล้ว
เออโอ้อยากอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ซิปครับ
ฮะ
กำลังซิปครับ
เดี๋ยวนุ่นถ่ายรูปไปได้
บอคนคนชีอยู่นี่ไหม
โอ้ผมสิบเก้าเอง
ดี
เอาถ่ายรูปไปได้เอาเอามาถ่ายเรามาอยู่หน้ารถมา
บีมันอยู่ทั้งพี่บีมันอยู่ทั้งพี่มันค่อยมาย้อนเสียง
เขาบ่กล้าไปทางหลังอ่ะ
มาเลย
มามาโอ๊ยเดี๋ยวครับเอาถ่ายหน่อยหน่อยกล้องเอา
เรื่อยๆจม
มามา
มานี่มานี่มานี่
เอาเรียกบนถู
มาหน้ารถหน้ารถมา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 เลยมาหน้ารถนี่
โอ้
เดี๋ยวนุ่นโอเคบ่
ได้แล้ว เออ
เอาอีกบ่มาอีกมาอีกอีก
เอาอีกเอาเอาจับมือมาเดมือมา
โอ้โอ้
มีมี
มานี่มานี่เร็ว
เอาโอเค
โอเคโอเคขนลุกมากเลย
เอาโอ้ยก่อนก็ได้จ้ะครับ
ขนลุกมากเลย
ก่อนนี้ก็ได้
นั่นนั่นไว้นั่นนั่นน่ะไปนั่นแล้ว
พอใจเงินเดี๋ยวได้ลูก
โลกมันคันว่า
หัวใจขึ้นแล้วได้ลูกสั่นโอ้เพิ่นมาจอดคันพุ่นแหมเพิ่นมาจอดคันนี้แหม
อันนี้สิ
อิหยัง
เดี๋ยวดู
โอ
โศกโศกโศกแล้วโศก้แล้ว
โตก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 มาเมียเอ้ยไปใช้ตั้งเห็นไหม
สาธุ สาธุโอ้ยอยากขี่สั่งดิ
ขี้มาครับสิที่ไฮขี้แล้วก็ถ่ายรูปล่ะ
บอ
บ่ายยังไงเมื่อกี้
บ่อยากขี่คนขับ
เออ
เฮ้ยแต่ขี้คนขับเตี้ย
โอ้นี่
อิหยังเกาะเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ
อยากเลี้ยงบ่บ่ได้บ่ได้เลี้ยงสร้างเลยอยากเลี้ยงคนเลี้ยงสร้างไหม
เออ
โอ
มันก็เป็นคนแนว้นั้นเนาะ
ย
ก็จะดันเลยตัว
ที่เรียกยางไปหอดพุ่นแล้ววังหันนี่
แมน
เดี๋ยวนี้บ่เก็บเลยแล้วเนี่ย
บอ
บ่เก็บเลย
มาเก็บอาการเลย
แต่แต่นี่ยาหนึ่งก็เราเก็บเลย
โอ้
ใช่ไหมย่า
ลูกไผ่
ย่าจ๋า
โอ
เดี๋ยว้มาเล่นสิมาเบิ่งหมอลำ
ครับครับครับ
อืม
โอ้โศกแล้วโศกแล้ว
เพิ่นเอาสร้างมานำเด้
สั่งสั่งเพิ่นก็ไม่เห็นบ่
เสีย เอาและก็เสียค่าบัตรสร้างไงก็คน
อย่าเบิ่งสั่งหน่อยมีบ่สั่งหน่อย
จักเท่า สมมุติ
เอาผู้ใดเขียนคิ้วเขียนทาแก้มให้น่ะ
สมมุติบัตรสมมุติ สมมุติบัตรร้อยหนึ่งสร้างนี่
น่ารักมากเลย
บัตรสองพันน่ะ
ผู้หญิงบ่จ้ะ
อืม
เอามันก็เขียนคิ้วทาแก้ม
ผมเขียน
อุ๊ย แสดงว่าเป็นแบบเจ้า
น่า น่ารักเป็นจะได้แบบข่อย
กี่คนกินหอดหญิงเนาะ
สั่งไหม
โอ้ย
เออบ่ไปง่ายบ่เนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งกลับมา
โอ้ยผมยังเล่นอยู่นี่แหละเพราะผมลามอยู่แถวนี้
มือเล็กยืมแสดงถึงหันได้บ่ดิ
อืม
ย่างขึ้นคุยคุยมืออยู่
เอาอีกละเอาอีกละ
ขึ้นลิฟต์ไหม
เอาตัวนี้ได้บ่
เออ
เป็นลิฟต์
อุ้ย
อืม อุ๊ย แรงนะ
คนไปหน้าเวทีครับเดี๋ยวเราถ่ายช้างก่อน
แรงครับที่แรงอะ คลิปนี้ก็จะอยู่อยู่ในหมวดสวนสัตว์อีก
อืม
เวนอยู่
แล้วเนาะคลิปนี้เนาะ
เออ
ในหมวดช้าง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 น้องเอ๋ยเห็นช้างหรือเปล่า
ป๋าสวัสดีครับป๋า
มาเด้อกระเทยอะไรขี่ข้างอ่ะ
ป๋าสวัสดีครับสุดยอดเลยป๋า
สำหรับกลุ่มปิดกันยังคือเก่านะครับพี่น้องครับ
ห่วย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 
เอ อย่างดีเลย
เยอะแรงมาตำหมดเลย
คือเก่ายาวแต่ลูก
สุดยอดมากเลยครับผู้ใดนออยากสากเนาะมีคนอยากอยู่ด้วยมึงอยากเบิ่ง
แต่เมียข่อยสร้างมันแต่ย่านกว่าได้เนาะข่อยไปย่านแมวบัดนี้
เออ
อืม
เอาแต่สอนยังยัน
อืมโอ้หำหำหำออกหำสั่ง
นี่หามสั่งไง
เอานางรถกับเป็น
เอ
อุ๊ย
อไปถ่ายรูปเนี่ยไปถ่ายรูปเนี่ย
น่ารัก
ถ่ายรูปเนี่ย
เอาเอาเฮ้ยโอ้เราปลูกไว้นี่
เอาเฮ็ดหยังน่ะ โอ้เบิ่งนางแล้ว
โอ้นึกว่าจะมีปีนต้นไม้
โอ้มันอยากมันคันมันคัน
ก็ดีว่า AI อีกว่าเป็น AI แล้วครับพี่น้องอันนี้สร้างอีหลีครับ
เออภาพจริงเลยทีโอ
กันบ่มัดแล้วบ่ได้ตีมันสิแลนเนาะ
้
เอามาแบ่งที่เครื่องเนี้ย
เออแล้วก็ให้มัดอย่างดีเนาะมันนี้เนาะ
กันใช้เอาแบงจากเครื่องเนี้ยแต่ถอยตรงเล็กด้วยสิ
เอาไว้เหี่ยวบ่
เอาไปเยี่ยวมือน่ะ
ว้าเจบีเจ้าเจบีแทบช็อกเลยแบบ
โอ้ติดยังเบิกไอ้กะใจเราอยากกลับบ้านแล้ว
นี่เสี่ยนนท์ จะได้อุ่มเหี่ยวหมดเลยเนาะ
รู้แล้วที่เพิ่นตัดตอนอ่ะเพิ่นเอาเอียงมาตัด
โอ้เอาเราขันเราขันเราอ่านเรา
เคลียร์มือเคลียร์เว้นไปเด้อพี่น้องครับวันที่สองนี่มาตุ่มมาโฮมกันในไรบุญบ้านนี่ล่ะนะครับ
วันหยุด
กลุ่มปิด
ราคา
พร้อมอีก
เหมือนเดิมนะกลุ่มปิดเหมือนเดิมนะ
เดิมจะได้ดูสองเวทีกลุ่มปิดเหมือนเดิม
อืม
ร้อยยิบเก้าบาทหน้างานเหมือนเดิมร้อยยี่สิบาทนะครับ
อืม
ทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ
คุณที่มีบัตรอยู่แล้วก็เอามาเขางานได้เลย
ใช่
ได้
คือเขา
ใช่ใช่
ราคาเก่าสองหันราคาเก่า
เอา บ่มีหยัง
ได้
เอาก็ได้กำไร
บ่มี
สรุปแล้วได้กำไร
อยู่กัน
เมียนเมียน
ป่ะนี่
โอ้โห
กำลังใจคนเบิ้ง
โอ้วันอาทิตย์พร้อม
นะครับ
ซุปเปอร์เลยที่สัน
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
คูณสองไปเลย
สมนาคุณสมนาคุณเลยครับป้าผู้ใด
ครับ หมอลำวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์อืม
ผู้ใดว่า ว่างตัวเสียใจ
เมื่อคืนในช่วงเด็กๆเข้าว่าอัน
เสียดาย
วัยรุ่นออกมาจากในเมืองเต็ม
แมน
เขาว่าเอาเลิกแล้ว
อืม
เพราะว่าวันฝนมันนั่นซ่าลงมาก
ตีเขาว่า แมน
พอยกเลิกเท่านั้นล่ะ
มันก็ตกแม่เบิดขึ้นไหมเดี๋ยว
มีจัดฝนน่ะเสาตกเลย
เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ผมครับ
อ๋อไอ้ให้กัน
อืม
มาเบิ่งผมแนะนำกันได้นะครับเด้อ
ใช้ลกแล้วเร็วๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวพอเดี๋ยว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 เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสักนี้เถอะนะครับเดี๋ยวอีบทันในการใช้เบิ้งให้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้ช่องทึงกอติดนี่นะ
แมนแมนแมนครับ
ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องการชัยวิไลศิลป์
อัน พ่อก่อนนี่นี่
ครับ
มาก่อนได้หน้า
มาช้าได้ใจครับ
ผม มาช้าก็นั่งข้างหลังเพราะข้างหน้าเขาปูเต็มหมดแล้ว เต็มเต็มพี่น้องครับ.